สนับสนุนโดย โอ อาร์ เติมเต็มโอกาสเพื่อทุกการเติบโตร่วมกัน จากกรณีที่ธนาคารแห่งประเทศไทย หรือธปท.ได้เตรียมออกธนบัตรชนิดราคา ห้าสิบ บาท และ หนึ่งร้อย บาท ที่พิมพ์ด้วยวัสดุโพลิเมอร์ที่เป็นพลาสติกแบบพิเศษ ไม่ดูดซับความชื้นและสิ่งสกปรก ทนทานต่อการใช้งานมากกว่าธนบัตรกระดาษ จึงช่วยให้ธนบัตรหมุนเวียนมีสภาพใหม่สะอาด มีอายุการใช้งานนานขึ้น จากการออกใช้ธนบัตรโพลิเมอร์ชนิดราคา ยี่สิบ บาทที่ผ่านมา พบว่าธนบัตรมีอายุการใช้งานเฉลี่ยนานถึง แปด ปี หรือนานกว่าธนบัตรกระดาษถึง สี่ เท่า ซึ่งจะช่วยลดการผลิตธนบัตรใหม่เพื่อทดแทนที่ชำรุดได้อย่างน้อยปีละ สามร้อยห้าสิบ ล้านฉบับ ลดต้นทุนของระบบ ลดการใช้ทรัพยากรและเป็นผลดีต่อสิ่งแวดล้อม ที่สำคัญธนบัตรยังมีการต่อต้านการปลอมแปลงด้วยมาตรฐานที่สูง ด้วยเทคโนโลยีทันสมัย มีจุดสังเกตที่เด่นชัดกว่าธนบัตรกระดาษ สำหรับธนบัตรโพลิเมอร์ราคา ห้าสิบ บาท และ หนึ่งร้อย บาท มีกำหนดออกใช้หมุนเวียนในวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ประชาชนสามารถเบิกถอนผ่านธนาคารพาณิชย์ และสถาบันการเงินเฉพาะกิจทุกแห่ง ล่าสุดเพจ Facebook ผู้บริโภคโพสต์ภาพธนบัตรชนิด ห้าสิบ และ หนึ่งร้อย บาท พร้อมข้อความระบุว่า เวลารีดผ้าอย่าลืมมาออกกัน รับทราบนะ พร้อมแชร์เคสของธนบัตรโพลิเมอร์ ยี่สิบ บาท ที่โดนความร้อนสูง ซึ่งจะเปลี่ยนสภาพอาจจะต้องระวังมากขึ้น โดยเฉพาะก่อนรีด